พาไปดูวินาทีเฉียดตายของตำรวจจราจรนายหนึ่งนะคะ เป็นรองสารวัตรจราจรที่สภ.บางปะกงฉะเชิงเทรามีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ของชาวเมียนมาล้มอยู่เขาไปช่วย ปรากฏว่ามีเก๋งคันหนึ่งค่ะ ขับมาเร็วมากเกือบจะชน ดูวินาทีชีวิตค่ะ
โอ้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 
นี่ค่ะ
โอ้
เก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ
โอ้โอ้
เนี่ยขับมา
โอ้ย โอ้ยเจ้าโอ้
คือลังเลว่าจะก้าวไปทางไหนแต่สุดท้ายก็หลบ
ย คือเมื่อกี้ถ้าออกซ้ายนี่โดนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าออกซ้ายนี่คือซ้ายเฟรมคุณผู้ชมเนี่ยถ้าออกทางซ้ายนี่ตายเลยนะ
ค่ะแต่สุดท้ายเราก็มาทางขวา
นี่ ถ้าออกซ้ายนี่ตายนะออกขวานี่ โอ้นี่
แต่ก็ล้มมอเตอร์ไซค์ของตำรวจก็ล้มลงไปแล้วรถคันนี้ก็ขับไปเลยค่ะพี่หนุ่ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเทพรัตน์บางนาตราดนะคะกิโลเมตรที่ 40 ช่องทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพที่บางปะกงฉะเชิงเทรา ร้อยตำรวจโทวันชัยยวนใจเป็นรองสารวัตรจราจรของสภ.บางปะกงอะค่ะจริงๆแล้วมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันมีรถมอเตอร์ไซค์ของชาวเมียนมาอายุ 25 ปีชื่อว่าในเช็คล้มลงได้รับบาดเจ็บแล้วทางตำรวจอะค่ะจะเข้าไปช่วยเนี่ยค่ะชาวเมียนมาขี่รถมาแต่สาเหตุคือเมา ขี่มาจะไปทำงานรถล้มตำรวจเข้าไปช่วยแล้วระหว่างนั้น ก็มีรถเก๋งสีขาวขับมาด้วยความเร็วเป็น Toyota Vios นะคะหมายเลขทะเบียน1กไก่ดชดา9577กรุงเทพตอนแรกเนี่ยรถเก๋งสีขาวขับตามรถตู้มาแล้วรถตู้รถบรรทุกเนี่ยค่ะเบียดเข้าไปทางซ้าย รถเก๋งก็มาขวาแล้วก็เป็นจังหวะอย่างภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็น เราได้คุยกับร้อยตำรวจโทวันชัยนะคะท่านบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุรถเก๋งขับมาเร็วมากคิดว่าน่าจะไม่รอดเพราะดีกระโดดหลบทันที่รอดจากเหตุการณ์นี้เชื่อว่ามาจากหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อเฉลิมหลวงพ่อเฉลิมที่วัดพวงนิมิตที่สระแก้ว ที่ห้อยอยู่ที่เก็บติดตัวไว้ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนให้ออกหมายเรียกคนขับรถเก๋งมาดำเนินคดี
นี่โชว์ของเลยนะ
ค่ะ สองหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อเฉลิม
หลวงพ่อทรกับ
หลวงพ่อโสธรกับอ่ะ
คุดหลวงปู่เฉลิม
คุด
คุดหลวงปู่เฉลิมสองเคสแล้ว
สองเคสแล้ว
เคสที่บนทางด่วนนะช่วย
อ๋อ ที่โดนทั้งคันเลย
คนป่วย นานทั้งคันเละทั้งคัน
แล้วอันนี้พี่คือโดดหลบ
โดนหลบทัน
เกือบ
เกือบขาขาด
หลวงพ่อโสธรสองหน้าเนาะ
ปี30
ปี30ก็ กลัวไหมพี่อยู่กลางถนนอย่างนี้
ก็ระวังตัวอยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไม ไม่หยุด
นี่ โอ้โหแล้วคือพี่เนี่ยเขา ถือว่าเลือกทางถูกเลยนะ
ค่ะ
เขาก็อ่านเกมได้อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือ เนี่ย ถ้าเกิดเป็นบางคนก็ต้อง
โอ๊ยแต่ตอนแรกเหมือนก้าวขาซ้ายออกมาแล้ว
ใช่ คือถ้าเป็นบางคนน่ะ ต้องออกซ้ายละ เพราะมันเหมือนกับมันก็ต้องวิ่งเข้าหาไอ้ข้างที่ไม่มีอะไรกั้น ตามความรู้สึกของคนนะ
ค่ะ อ่า
มันก็ต้องวิ่งออกทางซ้ายเพราะว่า ต้องวิ่งหาที่มันว่างๆไม่มีรถเห็นไหมมันก็คือแบบไอ้ตรงเลยไอ้ตรงเกาะกลางแล้วน่ะ
ค่ะ
แต่ทางขวามันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
ใช่
แต่พี่พอเขาออกขาซ้ายไปปุ๊บ เขาเห็นมาเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเบี่ยงนู่นแล้วเขาดึงเลยเขาดึงขากลับเลย
อุ๊ย เขาหลบเข้ามา
เนี่ยไหวพริบเขาดีด้วย
ค่ะ และล่าสุดเพิ่งได้รับแจ้งมานะคะคนขับรถเก๋งคนนี้เดินทางมาที่สภ.บางปะกงแล้วตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะค่ะ
ผู้หญิงเหรอ หรือผู้ชาย
น่า จะผู้หญิงไหมคะ
ผู้หญิงเหรอ
ถ้าดูแบบนี้ผู้หญิงนะคะ
เออก็เนี่ยผู้หญิงอะคนเนี้ย อ้าว
อืม
เหรอ
ค่ะ
อืม อ้าว
โชคดีนะคะที่ตำรวจจราจรปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับ